ดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุน โดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิก
สามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน แล้วเราจะมีละครใหม่ๆมาให้ดูมากกว่าใครๆ วิธีการสมัครก็ง่ายๆนะครับ แค่กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่คำอธิบายใต้คลิป สำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องของพี่ชายเสี่ยวอูที่มาจากโลกอื่น พร้อมกับพลังพิเศษและความสามารถในการกลืนกินวงแหวนวิญญาณ เรื่องราวจะเริ่มต้นตั้งแต่แม่เสี่ยวอูยังไม่ตาย มาดูกันว่าพี่ชายเสี่ยวอูจะทรงพลังแค่ไหนและเมื่อเจอกับถังซานเรื่องราวจะเป็นยังไง มาติดตามกันได้นะครับ สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสามช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงเช้า แปดนาฬิกา ช่วงเที่ยง สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที และช่วงเย็น สิบแปดนาฬิกานะครับ สำหรับวันอาทิตย์กับวันจันทร์ เราจะลงสองช่วงเวลาเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือตอนเช้า แปดนาฬิกา ตอนเที่ยง สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที เรามารับชมตอนต่อไปกันเลยนะครับ การแปลงร่างพยัคฆ์ขาววชิระณบัดนี้ใต้มู่ไปก็เติมพลังเต็มแล้ว ระวังด้วยถังซานตะโกนอย่างรีบร้อน แต่กลับมองเห็นแมงมุมปีศาจหน้าคนพ่นใยใส่ใต้มู่ไป หอแก้วเจ็ดสมบัติเร่งความเร็ว นิ่งหลงหลง ใช้ความสามารถทางทักษะวิญญาณของเธออย่างรวดเร็ว ซึ่งเพิ่มความเร็วให้กับใต้มู่ไป ทำให้เขาสามารถหลีกเลี่ยงการโจมตีของแมงมุมปีศาจหน้าคนนี้ได้ หากแมงมุมปีศาจหน้าคนโจมตี แม้แต่ใต้มู่ไปก็ไม่สามารถที่จะรับมือมันได้ แปลงร่างนกฟีนิกซ์ในขณะนี้หมาหงจิ้นก็ได้โจมตีด้วยลูกไฟไปที่แมงมุมใบหน้าคน ไฟคือศัตรูตัวฉกาจของแมงมุมปีศาจใบหน้าคน และแมงมุมปีศาจหน้าคนก็กระโดดลงมาและถอยกลับอย่างรวดเร็ว ในขณะนี้ถังซานก็มีกล่องสีดำอยู่ในมือซ้ายของเขาแล้วและมือขวาของเขาก็จับกล่องสีดำอย่างรวดเร็วพร้อมกับส่งเสียงเครื่องจักรดังออกมา นี่คืออาวุธลับของสำนักถัง ธนูเทพจูเก๋อ การกระทำของแมงมุมปีศาจหน้าคนนั้น เร็วกว่าที่ถังซานเกินจะจินตนาการได้ ย่านเงินครามทำให้มันโกรธอย่างเห็นได้ชัด มีชั้นของแสงสีม่วงจางๆกระจายออกมาจากมัน และย่านเงินครามที่ติดอยู่กับมันก็ละลายไป กล่าวอีกในหนึ่งก็คือนี่คือฤทธิ์ของการกัดกร่อน เมื่อย่านเงินครามถูกกัดกร่อนในระดับหนึ่ง แมงมุมปีศาจหน้าคนก็หลุดออกไปโดยไม่มีสิ่งกีดขวาง และพุ่งเข้าหาถังซานอีกครั้ง คราวนี้ ขาหน้าทั้งสี่ข้างและขาที่ยาวของมันได้ถูกยกขึ้นแล้วเห็นได้ชัดว่ามันต้องการที่จะฆ่าถังซานมองดูแมงมุมปีศาจหน้าคนอย่างใจเย็นมากและรีบเช็ดมือขวาออกจากเอวของเขาแสงสีขาวหลายสิบดวงพุ่งออกมาพร้อมๆกันและพุ่งตรงไปที่ดวงตาของแมงมุมปีศาจหน้าคนในบริเวณช่วงท้องช่วงล่างแน่นอนว่าแมงมุมปีศาจหน้าคนให้ความสำคัญกับจุดสำคัญของตัวเองมากนอกจากนี้ดวงตาทั้งสองข้างได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วและมันไม่สนใจที่จะโจมตีถังซานมันคลานไปบนพื้นอย่างรวดเร็วกระดองของมันถูกอาวุธลับโจมตีประกายไฟปรากฏขึ้นหลายครั้งและในตอนนี้ถังซาน ก็ได้สร้างกลไกบนกล่องดำในมือของเขาสำเร็จในที่สุด ยิงธนูออกไปตรงหน้าแมงมุมปีศาจหน้าคนโดยตรง แมงมุมปีศาจหน้าคนโกรธแค้นถังซานอย่างมากหลังจากปิดกั้นอาวุธลับแสงสีม่วงที่กัดกร่อนย่านเงินครามก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งก่อนที่มันจะเข้าใกล้ก็มีกลิ่นฉุนที่น่าขยะแขยงอยู่แล้วแมงมุมปีศาจหน้าคนพุ่งเข้าใส่ลูกศรของหน้าไม้จูเก๋อและพุ่งเข้าใส่หาถังซานอีกครั้งโดยไม่คาดคิดเมื่อถึงเวลานั้นทุกคนก็ประหลาดใจ ใต้มือไปรีบกล่าวว่าแมงมุมวิเศษตัวนี้ไม่ธรรมดาเลยมีแนวโน้มว่าอายุเกินพันปีแน่นอนหรืออาจจะเกือบถึงหนึ่งหมื่นปีด้วยซ้ำระวังตัวด้วยนะทุกคนทุกคนถอยห่างอย่างรวดเร็วในขณะนี้แมงมุมปีศาจหน้าคนก็คลายใยแมงมุมใส่พวกเขา ใยแมงมุมพุ่งไปในทันทีปล่อยให้ข้าจัดการเองหมาหงจิ้นยืนขึ้นตรงหน้าทันทีและในเวลาเดียวกันเปลวไฟอันโหมกระหน่ำก็ระเบิดออกมาจากปากของเขาซึ่งเผาไหม้ใยแมงมุมทันทีแต่ความเร็วของแมงมุมปีศาจหน้าคนนั้นเร็วมากและมันมาถึงหมาหงจิ้นในทันที ระวังถังซานรีบดึงหมาหงจิ้นออกไปในทันทีและแมงมุมปีศาจหน้าคนก็พุ่งเข้าหาถังซานทันทีในขณะนี้ถังซานไม่มีที่ซ่อนอีกต่อไป ใยแมงมุมในปากของแมงมุมปีศาจหน้าคนพ่นออกมาทางถังซาน ถังซานรู้ว่าความกัดกร่อนของใยแมงมุมนั้นรุนแรงมากและถ้าใยแมงมุมสัมผัสเขาเขาจะต้องตายอย่างแน่นอนแต่ขณะนี้เขาไม่มีอะไรที่จะทำได้อีกแล้ว ข้าต้องใช้สิ่งนี้อย่างเดียวใช่ไหม ในขณะนี้ถังซานกำลังควบแน่นขอนสีดำด้วยมือขวาของเขาเพราะแมงมุมปีศาจหน้าคนปิดกั้นสายตาของทุกคนจึงไม่มีใครเห็นค้อนในมือของถังซานในกรณีฉุกเฉินถังซานไม่มีอะไรช่วยได้เขาสามารถใช้ได้เพียงค้อนเฮาเทียนของเขาเท่านั้น แม้ว่าพ่อของเขาจะห้ามไม่ให้เขาใช้ค้อนนี้แต่สถานการณ์เช่นนี้ก็ทำให้ชีวิตของเขาต้องตกอยู่ในอันตราย หากเขาไม่ใช้มันเขาจะต้องตายอย่างแน่นอน ถังซานเปลี่ยนรูปร่างอย่างรวดเร็วและดันใยแมงมุมขึ้นไป ค้อนขนาดเล็กมีพลังมหาศาลกระแทกใยแมงมุมโดยตรง ค้อนเท้าเทียนของถังซานโจมตีใยแมงมุมและแมงมุมปีศาจหน้าคนไปลงนรกซะ ถังซานพูดอย่างเย็นชาจากนั้นก็ใช้ค้อนของเขาอย่างหนักค้อนกระแทกแมงมุมหน้าคนออกจากร่างของเขาโดยตรงและถูกเขาผลักออกไปทันทีในขณะนั้นถังซานก็รีบเก็บค้อนของเขาออกไปทันทีในขณะนี้ทุกคนมองไปที่ถังซานด้วยความประหลาดใจ เอ้าสือขาพูดด้วยความประหลาดใจว่าเสี่ยวชานเจ้าแข็งแกร่งจริงๆสัตว์วิญญาณร้ายเช่นนี้ถูกเจ้าผลักขึ้นไปในอากาศแล้ว ขณะนั้นถังซานกล่าวอย่างเย็นชาว่าอย่าประมาทมันยังไม่ตายตามคำพูดของถังซานนั้นถูกต้องแมงมุมปีศาจใบหน้าคนยังไม่ตายแต่กลับพุ่งเข้าหาถังซานและคนอื่นๆแทนถังซานยืนอยู่ตรงหน้าโดยมือของเขาแตะไปที่สะพานแสงจันทร์ยี่สิบสี่แล้วเอาล่ะทุกคนระวังตัวด้วยแม้ว่าข้าจะเพิ่งทำให้มันเจ็บไปตอนนี้แต่มันก็ยังไม่ตาย ในขณะนี้มีรอยบุ๋มของช่องท้องของแมงมุมปีศาจหน้าคนซึ่งเมื่อกี้ถังซานตีมันด้วยค้อนความเร็วของแมงมุมปีศาจหน้าคนจะไม่เร็วเท่าเมื่อก่อนเห็นได้ชัดว่ามันได้รับบาดเจ็บบ้างแล้วเอาละข้าจะเข้าควบคุมมันมู่ไปหงจิ้นพวกเจ้าเตรียมตัวโจมตีจูจูซิงเตรียมพร้อมในด้านป้องกันนิ่งลงหลงและเสี่ยวเอ้าเตรียมพลังเสริมไว้ด้วยเอาละทุกคนเตรียมพร้อมในขณะนี้ถังซานก็ได้จัดเตรียมงานให้กับสหายของเขาในทันทีภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ทุกคนยังคงเชื่อมั่นในถังซาน และก็ได้เห็นแมงมุมปีศาจหน้าคนยังคงพุ่งเข้าหาพวกเขาอย่างต่อเนื่อง หอแก้วเจ็ดสมบัติเร่งความเร็วหอแก้วเจ็ดสมบัติเร่งพลังนิ่งหลงหลงปลดปล่อยทักษะวิญญาณของเธออย่างรวดเร็ว พันธนาการถังซานปลดปล่อยความสามารถทางทักษะวิญญาณของเขาได้อย่างเงินครามก็เข้าพันร่างของแมงมุมปีศาจหน้าคนทันที แม้ว่าแมงมุมปีศาจหน้าคนจะมีฤทธิ์กัดกร่อนไปที่ย่านเงินครามได้แต่มันก็ยังเกาะอยู่ได้ชั่วคราเท่านั้นแปลงร่างพยัคฆ์ขาวนกฟินิกซ์แปลงร่างในขณะนี้ใต้มู่ไปและหมาหงจิ้นก็ปล่อยความสามารถทางทักษะวิญญาณของพวกเขาทันทีเพื่อโจมตีมันเสี่ยวเอ้าเอาไส้กรอกมาให้ข้าเอ้าสุขารีบถูไส้กรอกออกไปสองสามชิ้นทันทีเพื่อส่งให้พวกเขาจูจูซิงก็อยู่ข้างๆเช่นกันคอยอยู่ตลอดเวลาเพราะเธอเป็นนักสู้ระยะประชิดและแมงมุมปีศาจหน้าคนนั้นมีฤทธิ์กัดกร่อนดังนั้นเธอจึงเข้าใกล้ไม่ได้ในขณะนี้มีอาวุธลับลอยออกมาจากสะพานแสงจันทร์ยี่สิบสี่ของถังซาน มีเงาทั้งหมดสิบหกเงาที่ลอยออกมา ภายใต้การควบคุมทันทีของถังซาน เงาทั้งสิบหกเงาไม่ยอมปล่อยแม้แต่ดวงตาสองข้างของแมงมุมปีศาจใบหน้าคนที่ได้รับบาดเจ็บเงาสองเงาในแต่ละเงาพุ่งเข้าใส่ดวงตาของแมงมุมปีศาจหน้าคนในพริบตาเงาทั้งหมดก็จมลงในแมงมุมปีศาจหน้าคน แม้ว่าส่วนตาของแมงมุมปีศาจหน้าคนจะเป็นจุดสำคัญแต่ก็ไม่เคยปราศจากการป้องกันมีชั้นป้องกันโปร่งใส บนพื้นผิวของดวงตาและพลังป้องกันยังถือว่าดีอีกด้วย ในขณะนี้หน้าไม้จูเก๋อปรากฏอยู่ในมือของถังซานอีกครั้งและหลังจากยิงด้วยมือขวาของเขาแล้วถังซานก็เคลื่อนไหวต่อไปโดยไม่ลังเลร่างของเขากระโจนถอยหลังอย่างรวดเร็วและกิ้งไปตรงๆส่งร่างของเขาไปไกลกว่าสิบเมตร มีเสียงอันแหลมคมซึ่งทำให้แสบแก้วหูมันฟังดูชัดเจนเป็นพิเศษในเวลากลางคืน เมื่อเงาทั้งสิบหกเงาจมลงไปใต้ท้องของแมงมุมปีศาจหน้าคนร่างกายที่ปกคลุมไปด้วยกาดองสีดำของมันก็แข็งขึ้นอย่างกระทันหันจากนั้นร่างกายทั้งหมดก็กลิ้งออกมาอย่างกระทันหันมันกลิ้งอย่างรุนแรงลงบนพื้นด้วยเหตุนี้พืชทั้งหมดที่อยู่ใกล้เคียงก็ได้ตายลงไปเช่นกัน เงาทั้งสิบหกพุ่งเข้ามาใส่ดวงตาทั้งแปดของมันและจมลงสู่หัวของมันอย่างสมบูรณ์บาดแผลดังกล่าวไม่ได้ฆ่ามันทันที แสงสีม่วงของเหลวสีน้ำเงินรวมกับร่างกายที่แข็งแกร่งดิ้นรนอย่างบ้าคลั่งบนพื้นต้นไม้ที่อ่อนแอถูกกัดก่อนทันทีแม้แต่ต้นไม้ที่หนาทึบก็หักทันทีเมื่อมันถูกกระแทก ในพื้นที่รัศมีสิบตารางเมตรเกิดความยุ่งเหยิงและไม่มีต้นไม้ต้นใดที่สามารถคงสภาพไว้ได้ถังซานไม่หยุดหลังจากกลิ้งออกไปกว่าสิบเมตรโดยต้านทานความอ่อนแอในร่างกายของเขาและถอนตัวออกจากระยะโจมตีของแมงมุมปีศาจหน้าคนอย่างรวดเร็วเขารู้ว่าถ้าไม่ใช่แมงมุมปีศาจหน้าคนที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสแม้ว่ามันจะไม่สามารถมองเห็นได้แต่มันก็ยังสามารถหาตำแหน่งของเขาได้จากกลิ่นของร่างกาย ในที่สุดเขาก็มาถึงที่ที่เขารู้สึกปลอดภัย ถังซานผ่อนคลายขาของเขาและไม่สามารถยึดเกาะได้อีกต่อไป เขาทรุดตัวลงนั่งบนพื้นหายใจหอบแม้แต่กล่องสีดำในมือของเขาก็ยังสั่นเล็กน้อย เสี่ยวซานเอาสือคารีบถูไส้กรอกขนาดใหญ่เพื่อส่งให้ถังซาน หลังจากกินไส้กรอกแล้วอาการของถังซานก็ดีขึ้นแต่การใช้พลังงานยังคงมากเกินไป ในขณะนั้นเองมีแขกที่ไม่ได้รับเชิญสามคนรีบวิ่งออกมาจากป่ามันไม่ใช่สัตว์วิญญาณที่คุกคามมากที่สุดแต่เมื่อเห็นคนทั้งสามคนนี้ถังซานก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกจมลง มีวิญญาจารย์สามคนวิ่งมาและสองคนนั้นเป็นคนที่ถังซานรู้จักสองคนนี้ก็คือเจ้าหญิงแห่งโง่เฉาเทียนเซียงที่เพิ่งจะเดินจากไป และหลานสาวของเธอ เหมิงเฉิน คนที่สามที่อยู่ข้างหลังพวกเขาคือชายชรารูปร่างสูงและผอม ชายชราคนนี้ดูเหมือนจะมีอายุอย่างน้อยเจ็ดสิบปี เช่นเดียวกับเฉาเทียนเซียง มีผมสีน้ำเงิน มีไม้เท้าที่มีความยาวมากกว่าสี่เมตรในมือของเขา เป็นสีเงินแวววาว หัวของไม้เท้านั้นดูเหมือนจริงและดูแวววาวอย่างมาก หรือรอยบนใบหน้าของเขาบ่งบอกถึงอายุของเขา และมีวงแหวนวิญญาณแปดวงที่เคลื่อนขึ้นและลง สีเหลืองสองวง สีม่วงสามวง สีดำสามวง แม้ว่าในแง่ของคุณภาพวงแหวนวิญญาณของเขาจะแย่กว่าของเจ้าอูจี้ แต่เขาก็มีวงแหวนวิญญาณถึงแปดอัน นี่แสดงถึงพื้นฐานการฝึกฝนของเขาในระดับที่แปดสิบ ไม่ต้องบอกก็รู้ ถังซานรู้ว่าบุคคลนี้คือใคร เขาคือสามีของเจ้าหญิงแห่งโงและเป็นปู่ของเหมิงเฉิน เขาคือเหมิงสู้ ในที่สุดทั้งสามคนในตระกูลก็มารวมตัวกัน เหมิงสู้ ไม่จำเป็นต้องปลดปล่อยพลังวิญญาณของเขาเลย เพียงแค่วงแหวนวิญญาณทั้งแปดบนร่างกายของเขาก็ทำให้ถังซานรู้สึกหายใจไม่ค่อยออก อย่าบอกว่ามีเขาเพียงคนเดียวที่นี่ แม้ว่าเจ้าอูจี้และคนอื่นๆจะอยู่ที่นี่ พวกเขาก็จะเสียเปรียบอย่างสิ้นเชิง ทันทีที่ตระกูลงูมังกรมาที่นี่ พวกเขาไม่สังเกตเห็นถังซานที่กำลังนั่งอยู่บนพื้นไม่ไกล ความสนใจของพวกเขามุ่งไปที่แมงมุมปีศาจหน้าคนที่ตายแล้ว และการแสดงออกของเขาก็เปลี่ยนไปอย่างมาก เหมิงเฉินยังคงอุทานว่า ไม่เป็นไปได้ยังไง ทำไม ใครเป็นคนฆ่าแมงมุมของข้า เหมิงเฉินยังคงเปลี่ยนเป็นชุดสีเขียวเข้ม ดูเป็นฮีโร่มาก แต่ในเวลานี้ถังซานไม่ได้รู้สึกชื่นชมใดๆ เมื่อฟังคำพูดของเหมิงเฉิน เขาอดไม่ได้ที่จะยิ้มในใจ มันคงจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญอีกต่อไป มีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่อาจจะพบเจอได้ในชีวิตหนึ่ง แต่เมื่อโชคชะตาสร้างให้ผู้คนสามารถพบเจอสิ่งเหล่านี้ได้สองครั้งในช่วงเวลาสั้นๆ เราฆ่ามันได้ในตอนนี้ พละกำลังของเขากลับฟื้นคืนมาเพียงเล็กน้อย และเขาพยุงต้นไม้ใหญ่ข้างๆ ทำให้เขายืนขึ้นมาได้ เสียงของถังซานดึงดูดความสนใจของตระกูลมังกรและงูทันที เหมิงเฉินยังคงอยู่ในอาการตื่นตระหนก เธอตกใจไปชั่วขณะจากนั้นดวงตาของเธอก็เปลี่ยนเป็นสีแดงและพูดว่า นี่ นี่เป็นเจ้าอีกแล้วงั้นเหรอ คราวนี้ไม่เพียงแต่เจ้าหญิงแห่งงูเฉาเทียนเชียงและหลานสาวของเธอเหมิงเฉินเย่เท่านั้นที่อยู่ที่นี่ แต่ยังมีเจ้าชายมังกรเหมิงชู่อยู่ที่นี่ด้วย เหมิงชู่เราต้องรู้ว่าเขาอยู่ในระดับที่แปดสิบ ซึ่งมีระดับสูงกว่าระดับจักรพรรดิหลายระดับ แม้ว่าจะมีเพียงแค่ระดับเดียวระหว่างระดับแปดสิบและระดับเจ็ดสิบ แต่การจะพัฒนาไปเป็นระดับหนึ่งในระดับของมหาปราชญ์วิญญาณนั้นก็ยากมาก และยังมีข้อแตกต่างมากมายระหว่างแต่ระดับอีกด้วย ดังนั้นแม้แต่เจ้าอูจี้ก็ไม่สามารถที่จะเป็นคู่ต่อสู้ของเหมิงสู้ได้ที่นี่ แถมเจ้าอูจี้ก็ไม่ได้อยู่ที่นี่ในตอนนี้ และมีเพียงถังซานและเพื่อนๆของเขาเท่านั้นที่อยู่ที่นี่
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ